ช้าๆ นะครับ ช้าๆ นะ โอเคครับ
Tesāhaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca. Labbhāyāhaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ labheyyaṃ upasampadaṃ. Dutiyampāhaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca. Labbhāyāhaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ labheyyaṃ upasampadaṃ. Tatiyampāhaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca. Labbhāyāhaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ labheyyaṃ upasampadaṃ. Ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Imāni kāsāyāni vaṭṭhāni gahetvā pabbājetha maṃ bhante anukampaṃ upādāya. Dutiyam ahaṃ bhante pabbajjaṃ. Dutiyampi ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Imāni kāsāyāni vaṭṭhāni gahetvā pabbājetha maṃ bhante anukampaṃ upādāya. Tatiyampi ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Imāni kāsāyāni vaṭṭhāni gahetvā pabbājetha maṃ bhante anukampaṃ upādāya.
ทุกสิ่งก็จะพบประชาทุกคน โดยมีความสุขเราก็พระรัตนตรัย ประกอบด้วยพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มาสวด มาเทศน์อย่างนะ และพระโบราณอาจารย์กรรมฐานห้าอย่าง ไว้เป็นเครื่องระงับจิตใจแบบที่เราไม่ฟุ้งซ่าน ซึ่ง กรรมฐานนี้ก็มีความสำคัญเพื่อจะมาป้องกัน ความฟุ้งซ่านที่เกิดขึ้นนั้น เราขอตั้งใจเรียนกรรมฐานว่าต่อไปนี้นะ เกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นะขา
นะขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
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 ทันตา
ทันตา
นะขา
นะขา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
เกสา ผม โลมา ขน นขา ทันตา ความทับร่างกายของเรา ที่
อันนี้เอาไว้บูชากับบ้านของผู้นั้นเอาไว้ บ้านเลย เอาไว้ก่อน อันนี้เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน ไปกัน รับ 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 ได้ รับ รับ เอาวาง วาง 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 อันหนึ่ง วาง อันนู้น สองอัน อันหนึ่ง เก็บไว้ เอาไว้อันหนึ่ง โอเค เสร็จเรียบร้อยนะ คุยก่อน คุยก่อน
ทุติยัมปิอะหัง ภันเต สรณสีลังยาจามิ ตติยัมปิอะหัง ภันเต สรณสีลังยาจามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอวังวันเทหิ
อามะ ภันเต
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธัง
นั่งนั่งแล้วเอาผ้า
นะ
ตรงนี้ได้ถ่ายรูป
นะ
บาทเอง แต่ที่กับโย ครับ ผ้าเป็นก่อน
ทุติยัมปิอะหัง ภันเต นิจยังยาจามิ ตติยัมปิ ตติยัมปิอะหัง ภันเต นิจยังยาจามิ อุปัชฌาโยเม ภันเตโหหิ อุปัชฌาโยเม ภันเตโหหิ อุปัชฌาโยเม ภันเตโหหิ
ปฏิรูปัง
สาธุ ภันเต
โอปายิกัง
สาธุ ภันเต
ปาสาธุเกนะสัมปาเทหิ
สาธุ ภันเต กัจฉตะเกคานิเถโร ไมหัง ภาโร อะหัมปิ เถรัสสะภาโร อัจฉตะเกคานิเถโร ไมหัง ภาโร อะหัมปิ เถรัสสะภาโร อัจฉตะเกคานิเถโร ไมหัง ภาโร อะหัมปิ เถรัสสะภาโร
ตามทางที่ นั่ง ของคำวิสัย คำวิสัยคือคำอาราธนา หรือคำอ้อนวอนให้เราเป็นอุปัชฌายะของเธอ อุปัชฌายะมีหน้าที่สำคัญในวันนี้ที่ 20 ปีขึ้นไป มีไตรจีวรครบตามจำนวนบาท อย่างนี้เป็นต้น ต่อกับคนที่อยู่ฝั่งภูป่าอีสาน ที่เราห้องบวชที่บวชได้ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เป็นสวดมนต์กรรมนั้นเป็นการทำให้เป็นรูปได้ สวดจากภาษาบาลีก็ชื่อใส่ชื่ออำเภอเดิมที่ภาษาไทย ไม่ใช่ภาษาไทย ไม่เหมาะ ไม่ต้องจบภาษาไทย มีชื่อฉายากับเราแปลว่า อัคคธัมโมนะ มีคนสวดคาถาว่า กินนามุติ แล้วเธอชื่ออะไร ตอบว่า Ahaṃ bhante Aggadhammo nāma ก็แปลว่าข้าพเจ้าข้ามีชื่อว่าเป็นชื่อว่า อัคคธัมโม อุปัชฌายะหมายถึงตัวเรา แปลว่ากัลยาโณ เมื่อคนถามว่า Ko nāma te upajjhāyo แปลว่าอุปัชฌายะของเธอชื่ออะไร ตอบว่า ชาลี ภันเต สมา กัลยาโณ nāma ก็แปลว่า ต่อมานะ Ayañte patto.
Āma bhante.
Ayaṃ saṅghāṭi.
Āma bhante.
Ayaṃ bhikkhavā saṅgho.
Āma bhante.
Ayaṃ antaravāsako.
Āma bhante.
Gaccha kho bhikkhavo tiṭṭhāhi. คุกเข่า เอาไปก่อนจะเดิน
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, aggadhammo āyasmato kalyāṇassa upasampadāpekkho. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ aggadhammaṃ anusāseyyaṃ. Natthīti vattabbaṃ, mā kho vitthāsi, mā kho vitthāsi, mā kho maṅku ahosi, evaṃ taṃ puccissanti, santi te evarūpā ābādhā. Kuṭṭhaṃ
Natthi bhante.
Gaṇḍo
Natthi bhante.
Kilāso
Natthi bhante.
Soso
Natthi bhante.
Apamāro
Natthi bhante.
Manusso Si.
Āma bhante.
Puriso si.
Āma bhante.
Bhuñjiso si.
Āma bhante.
Anaṇo si.
Āma bhante.
Nasi rājabhaṭo.
Āma bhante.
Anuññāto si mātāpitūhi.
Āma bhante.
Paripuṇṇavīsativasso si.
Āma bhante.
Paripuṇṇante pattacīvaraṃ.
Āma bhante.
Kinnāmo si.
Ahaṃ bhante Aggadhammo nāma.
Ko nāma te upajjhāyo?
Upajjhāyo me bhante āyasmā Kalyāṇo nāma.
Saṅgho Aggadhammo āyasmato Kalyāṇassa upasampadāpekkho anussittho so mayā yadi saṅghassa pattakallaṃ Aggadhammo āgaccheyya.
Āgaccheyya.
Saṅghaṃ bhante upasampadaṃ yācāmi. Ujūpasubhaṃ bhante saṅgho anukampaṃ upādāya. Dutiyampi ahaṃ bhante saṅghaṃ Dutiyampi bhante saṅghaṃ upasampadaṃ yācāmi. Ujūpasubhaṃ bhante saṅgho anukampaṃ upādāya. Tatiyampi bhante saṅghaṃ upasampadaṃ yācāmi. Ujūpasubhaṃ bhante saṅgho anukampaṃ.
Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ Aggadhammo āyasmato Kalyāṇassa upasampadāpekkho yadi saṅghassa pattakallaṃ ahaṃ Aggadhammaṃ antarāyike dhamme puccheyyaṃ. Suṇāsi Aggadhamma ayante sattakālo bhūtakālo yaṃ jātaṃ taṃ pucchāmi. Santaṃ atthīti vattabbaṃ, asantaṃ natthīti vattabbaṃ. Santi te evarūpā ābādhā pucchaṃ.
Natthi bhante.
โน
นัตถิ ภันเต
กิลาโส
นัตถิ ภันเต
โสโส
นัตถิ ภันเต
อัปปมาโร
นัตถิ ภันเต
มนุสโสสิ
อามะ ภันเต
ปุริโสสิ
อามะ ภันเต
อานะ ภุจิโสสิ
อามะ ภันเต
อานะโนสิ
อามะ ภันเต
นาทิราชปโต
อามะ ภันเต
อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะ ภันเต
ปริปุณเวสติวโสสิ
อามะ ภันเต
ปริปุณเตปตจีวรัง
อามะ ภันเต
กินนาโมสิ
อะหัง ภันเต อัคคธัมโม นามะ
โกนามะเตอุปชายโย
อุปัชฌาโย เม ภันเต อายัสมา กัลยาโณ นามะ
สุนาตุเม ภันเตสังโฆ อายังอัคคธัมโม อายสมะโตกัลยาณสาอุปสัมปทาเปโค ปริสุทโธอันตรายิเกหิธัมเมหิ ปริปุณณสาปตจีวรัง อัคคธัมโมสังฆังอุปสัมปทังยาจติ อายสมตากัลยาเนนะอุปชาเยนะ ยะทิสังฆสาปตะกลัง สังโฆอาคธัมมังอุปสัมป สังโฆอาคธัมมัง สังโฆอาคธัมมังอุปสัมปาทายา อายสมตากัลยาเนนะอุปชาเยนะ เอสายติ สุนาตุเม ภันเตสังโฆ อายังอัคคธัมโม อายสมะโตกัลยาณสาอุปสัมปทาเปโค ปริสุทโธอันตรายิเกหิธัมเมหิ ปริปุณณสาปตจีวรัง อัคคธัมโมสังฆังอุปสัมปทังยาจติ อายสมตากัลยาเนนะอุปชาเยนะ สังโฆอาคธัมมังอุปสัมปาเทติ อายสมตากัลยาเนนะอุปชาเยนะ ยัสสายสมโตขมติ อัคคธัมมัสสะอุปสัมปทา อายสมตากัลยาเนนะอุปชาเยนะ โสตุนาสะยสะนะขมติ โสภาสยา ทุติยัมปิเอตมะทังวทามิ สุนาตุเม ภันเตสังโฆ Ayaṃ aggadhammo āyasmato kalyāṇassa upasampadāpekkho. Parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Aggadhammo saṅghaṃ upasampadaṃ yācati. Āyasmatā kalyāṇena upajjhāyena. Saṅgho aggadhammaṃ upasampādeti. Āyasmatā kalyāṇena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati aggadhammassa upasampadā, āyasmatā kalyāṇena upajjhāyena. So tuṇhassa, yassa na khamati, so bhāseyya. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ aggadhammo āyasmato kalyāṇassa upasampadāpekkho. Parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Aggadhammo saṅghaṃ upasampadaṃ yācati. Āyasmatā kalyāṇena upajjhāyena. Saṅgho aggadhammaṃ upasampādeti. Āyasmatā kalyāṇena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati aggadhammassa upasampadā, āyasmatā kalyāṇena upajjhāyena. So tuṇhassa, yassa na khamati, so bhāseyya. Upasampanno saṅghena aggadhammo āyasmatā kalyāṇena upajjhāyena. Khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.
ช่วยกันดิ
ทีละอัน
โติ วะถาปุรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง อัตถลาโทสุขิโต วิรุณโห พุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเพ หิยาติปิโส อัตถลาโทสุขิโตวิรุณโห พุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเพ หิยาติปิโส อัตถลาโทสุขิโตวิรุณโห พุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเพ หิยาติปิ วัตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต โตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปัน
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เดิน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 ลงเลยเอารองเท้านะรองเท้าพระรองเท้าพระ รองเท้าพระที่
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ ไม่เป็นไรเดินไปก่อน
ได้ เลือกใส่ได้เลย ใส่แล้วถอยมา
ลงลงลง
ไปแล้ว